สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันเหมือนเดิมกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางดาวโจนส์นะคะ งวดวันพุธที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานวันอังคารวันที่ สิบสอง เมื่อวานวันที่ สิบสอง ดาววี ดาววีออก สาม สาม หนึ่ง เนาะ สาม สาม หนึ่ง สอง สาม พี่น้องให้เด่นสามกับเด่นแปดไป แต่ว่าเข้าสามนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้า เข้าตัวเด่นนะคะ ใครที่รู้สามก็ได้เด้งนะ เด้งบนเด้งล่างเมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนดาวปกติออก ศูนย์ สาม หก อ่า ศูนย์ สาม หก เจ็ด สอง เนาะ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สอง เมื่อวานดาวปกติพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานดาวปกติพลาดไป แต่ว่าไปเข้าดาว วี ไอ พี ทีนี้วันนี้นะคะ สำหรับวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน นะ อ่า ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี พี่น้องให้เด่นสองกับเด่นแปดนะคะ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด นะคะ กัน สี่ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สาม นะ ส่วนสามตัวพี่น้องให้ไปที่ แปด สอง หนึ่ง อ่า สอง สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ แปด สอง แปด แล้วก็ สาม แปด เจ็ด นะคะ สำหรับสามตัวเนาะ สำหรับสามตัวใครที่ชอบลุ้นสามตัวก็ติดไปนิดนึงนะคะ ติดไปนิดนึง ทีนี้ อ่า อย่างที่บอกนะคะ บางทีพี่น้องอาจจะจับคู่ให้พลาดไปนะคะ เพราะว่าพี่น้องจับให้หลักแค่สามคู่เอง สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก บางทีมันอาจจะออก สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า อย่างนี้ค่ะ ฉะนั้น ก็รูดนะคะ รูด ส่วนตัวกันก็ติดไปด้วยนะ สองตัว สี่ หนึ่ง กับ ศูนย์ สาม ถ้าไม่รูดก็จะวัดดวงตามนี้หรือจะวัดดวงรูดหนึ่งหลักก็ได้นะคะ ชอบหลักไหนก็รูดหลักนั้น พี่น้องก็เน้นไปที่สองนะคะ เน้นไปที่สอง ฟันไปที่สองนะ โอเค สำหรับดาว วี ไอ พี ทีนี้เรามาดูดาวโจรปกตินะคะ ดาวโจรปกติ พี่น้องให้เด่นห้ากับเด่นแปดนะ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ อันนี้คู่กัน จับคู่ให้เลย ถ้ามาหน้าลบนะ พี่น้อง พี่น้องมองไปที่ลบนะวันนี้ คิดว่าน่าจะลบนะคะ มองไปที่ลบแล้วกัน เขาจะคู่กันห้ากับแปด แล้วก็อันนี้จับคู่ให้ด้วย ห้า สอง คู่แปด สอง ห้า สาม คู่แปด สาม ห้า สี่ คู่แปด สี่ นะคะ กัน เจ็ด สาม กับหก กับ สอง หก นะคะ กัน เจ็ด สาม กับ สอง หก ฉะนั้นตัวกันก็ติดไปด้วยนะ แต่ว่ารูดดีกว่าเนาะ ถ้ารูดก็จะชัวร์ รูดนี่คู่กันเลย ยังไงก็คู่กัน ห้า กับแปด นะคะ ห้า กับแปด อันนี้พี่น้องมองไปที่หน้าลบนะ แต่ถ้าหน้าบวกก็ใช้หลักเดิมค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็หลักเดิมนะคะ บางทีอย่างวันก่อนใช่ไหม ก็พี่น้องให้คู่ พี่น้องจับหน้าบวกให้คู่กัน แต่เข้ามาหน้าลบมันก็เลยได้ได้เด้งเดียว ถ้ามาหน้าหน้ามามาหน้าบวกก็จะได้สองเด้ง อย่างเงี้ย ถ้ามาหน้าบวกก็อาจจะได้หนึ่งเด้งก็ยังดีกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จัดไป ส่วนสามตัวนะคะหลักร้อยพี่น้องฟันให้ที่เก้าแล้วก็สามเมื่อวานหลักร้อยฟันให้หนึ่งกับศูนย์เข้าหลักร้อยนะเข้าศูนย์ ศูนย์ สาม หกใช่ไหมพี่น้องฟันไปหนึ่งกับศูนย์เมื่อวานนี้วันนี้ฟันให้เก้ากับสามนะคะสาม เก้า ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สาม แปด สองแล้วก็สาม แปด สี่นะคะสำหรับสามตัวดาวโจนส์ปกติวันนี้วันพุธนะคะก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ แล้ววันนี้พี่น้องลงให้อะไรเอ่ยฮานอยเห็นปะเห็นฮานอยไหมวันนี้แปลกนะแปลกมาแปลกปีใหม่ไทยวันนี้มาแปลกนะลงฮานอยให้ว่างจัด ว่างจัดวันนี้วันหยุดวันนี้ได้หยุดอยู่บ้านนะคะก็พยายามพยายามจะจะแบ่งเวลาให้ได้ค่ะเพื่อที่จะได้ลงคลิปให้เพิ่มขึ้นได้วางแนวทางได้เพิ่มขึ้นสมาชิกจะได้ ลุ้นได้เพิ่มขึ้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากจะได้มีคนติดตามพี่น้องเพิ่มขึ้นจะได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะคะจะได้ มาทำแนวทางดีๆลงคลิป ให้นะคะได้เปได้ปังกันนะคะสำหรับ พี่น้องพาเฮงก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยทุกคนที่อยู่ให้กำลังใจกันนะคะวันนี้ฮานอย มาแล้วนะสองนอยพี่น้องเมื่อกี้นั่งลุ้นอยู่และทีนี้พอลุ้นเสร็จก็มาอัดคลิปเพราะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวอัดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ไม่มีเวลาลงคลิปดาวโจนส์นะคะก็เลยอัดไว้ก่อนก็เลยได้ลุ้นพิเศษกับ กับปกติปกติเพิ่งลุ้นล่างไปเมื่อกี้นะคะเข้านะเข้าทั้งสองเข้าสองน้อยแล้วนะตัวเด่นเลยตัวเด่นเลยนะคะไปดูไปดูคลิปย้อนหลังอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย